สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Porpor.p นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe กันได้นะคะ วันนี้นะคะปอก็จะมารีวิวการเที่ยวเกาะใต้ของนิวซีแลนด์นะคะ เมืองควีนส์ทาวน์นะคะ เป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ การเดินทางมาเกาะใต้ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ จากสนามบินโอ๊กแลนด์มาถึงสนามบินควีนส์ทาวน์นะคะ เมื่อ landing แล้วนะคะ ปอก็ได้มุ่งหน้าไปที่ Lake Queenstown นะคะ ในตัวเมือง ซึ่งห่างจากสนามบินประมาณ 15 นาทีนะคะ ซึ่งไม่ไกลมากนะคะ ก็บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็ผู้คนค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยทีเดียว เพราะว่าคนต่างชาติเขาส่วนใหญ่นิยมจะเที่ยวในช่วงซัมเมอร์กันฤดูร้อน เพราะว่าอากาศกำลังดีค่ะ ใน lake นะคะ เราก็สามารถที่จะล่องเรือทำ activity ต่างๆได้นะคะ เขาก็จะมีให้นะคะ แต่ว่าปอนะคะไม่ได้ล่องนะคะ ซึ่งคนเยอะมาก เราต้องไปต่อคิวต่อแถวอะไรนี่คือแบบไม่มีเวลาค่ะ แล้วก็ปอได้ถ่ายรูปอย่างเดียวค่ะ ซึ่งรูปที่ปอถ่ายมาปอก็จะโชว์ให้ทุกคนดูข้างหน้านี้นะคะ ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ มีภูเขาและแม่น้ำเป็นสีฟ้า คือน้ำที่บ้านเขาเป็นสีฟ้าจริงๆค่ะ หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เดินไปเรื่อยๆ เดินช้อปปิ้งนะคะ ในตัวเมืองควีนส์ทาวน์ติดกับ lake นะคะ ก็จะมีแหล่งช้อปปิ้งมากมายเลยค่ะ มีร้านค้า มีร้านอาหาร มีร้านนั่งดื่ม แล้วก็มีร้านชิลๆนะคะ ให้ผู้คนสามารถที่จะแวะเข้าไปนั่งชมดื่มด่ำบรรยากาศได้ตามใจชอบเลยทีเดียวค่ะ ทั้งนะคะยังมีร้านขายของฝากเต็มไปหมดเลยนะคะ เราสามารถซื้อของฝากได้จากที่นี่เลยก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่อยากไปซื้อที่ในสนามบินหรือว่าในตัวเมืองโอ๊กแลนด์นะคะ หลังจากที่ปอเดินเล่นจนทั่วแล้วนะคะ จากนั้นนะคะปอก็จะไปขึ้นกระเช้าสกายไลน์ควีนส์ทาวน์นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นที่ที่ดังมากๆนะคะ แล้วก็เป็นที่ที่สวยงามมากๆ ซึ่งเขาบอกว่าใครมาที่ควีนส์ทาวน์เนี่ยต้องขึ้นให้ได้นะคะ ห้ามพลาด ทุกคนก็ได้ทำการซื้อตั๋วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เรานะคะก็กำลังจะรอกระเช้าขึ้นกระเช้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศในการระหว่างขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงว่าสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะคะ ระยะเวลาในการขึ้นกระเช้านะคะ ก็ประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็จะเห็นได้โดยรอบๆนะคะ ก็สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ช่วงซัมเมอร์นะคะ แต่ถ้าใครมาช่วง winter นะคะ ก็จะอีก feel หนึ่งนะคะ winter ก็จะมีหิมะปกคลุมมาก ก็จะโรแมนติกนะคะ พอขึ้นมาถึงแล้วนะคะ คือข้างบนสูงมากๆ แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ ว่าโหธรรมชาติในโลกนี้คือมีที่สวยๆอีกตั้งมากมายที่เรายังไม่ได้ไปนะคะ ก็ถ้าใครมีโอกาสนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ ที่นิวซีแลนด์นะคะ หนึ่งในประเทศที่ธรรมชาติสวยงามนะคะ ก็คนเยอะมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็แย่งกันถ่ายรูป แย่งกันจะมี activity ต่างๆ ให้ทำให้เล่นนะคะ ค่ะแล้วก็ชมบรรยากาศรอบๆ ได้รูปสวยๆ มาหลายรูปมากเลยค่ะ แล้วก็มีแวะเข้าไปทานอาหารค่ะ ก็จะเป็นห้องอาหารบุฟเฟ่นะคะ นานาชาตินะคะ คนก็เยอะอีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าก็จะมีแบบที่นั่งโซน à la carte เหมือนกันนะคะ ที่ไม่ใช่บุฟเฟ่นะคะ ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ บรรยากาศในห้องอาหารนี่วิวก็หลักล้านเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ขึ้นสกายไลน์เสร็จแล้วนะคะปอก็จะไป Shotover Jet นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งสถานที่นะคะที่เป็น Adventure Activity มาก ๆ เลยนะคะ ก็หลาย ๆ คนนะคะเขาก็นิยมไปเล่นที่นี่กันนะคะ หรือว่าใครจะไปเล่น rafting ก็ได้นะคะ ก็จะมีนะคะ เสร็จแล้วนะคะปอก็ได้เดินทางกลับโรงแรมที่ปอพักนะคะ ซึ่งปอก็พักอยู่ที่ฮิลตันควีนส์ทาวน์นะคะ นี่นะคะคือมาถึงโรงแรมคือลมแรงมากเหมือนฝนจะตกนะคะ ฟ้าก็มัวมัวมืดๆนะคะ ก็ที่ฮิลตันนะคะเขาก็จะมีท่าเรือนะคะสำหรับรับส่งนะคะสำหรับคนที่ไม่มีรถนะคะ ไปในเมืองนะคะ ก็ให้ขึ้นเรือแทนนะคะ ก็รอประมาณ 5 นาทีนะคะ เรือก็จะมา อากาศนะคะก็ลดลงตามระยะเวลานะคะ ตอนนี้ก็6โมงแล้วนะคะที่ปอมาถึงนะคะ ปอก็ได้รอห้องอาหารเปิดนะคะ ห้องอาหารก็เปิดประมาณ6โมง6โมงครึ่งนะคะ ก็อีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะได้เข้าไปรับประทานอาหารกันแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่ปอจะเข้าไปเนี่ยค่ะปอก็ได้เดินเล่นถ่ายรูปนะคะ ก็จะมี ที่น่ารักน่ารักให้เราถ่ายรูปได้นะคะ มีที่ผิงไฟนะคะ เดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ แดดก็ไม่ยอมตกสักทีหนึ่งเลยค่ะ ก็นี่ก็ไม่รู้ว่าจะตกตอนประมาณกี่โมงนะคะ ตอนนี้ปอก็ได้เข้ามาในห้องอาหารนะคะ ก็ได้สั่งอาหารไว้เรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ โห สวยงามมากวิวนี่คือกินขาดมากเลยค่ะ ก็ จบแล้วนะคะทริปสำหรับวันนี้นะคะที่ Queenstown นะคะ ส่วนทริปหน้านะคะ ปอจะไปรีวิวที่ไหนนะคะ รอติดตามได้เลยค่ะ